และเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเอดส์โลกเนี่ยนะคะ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ได้คัดเลือก Presenter นะคะซึ่งปีนี้ก็คือหนุ่มแดนวรเวชและก็สาวจักรจันทร์อาคัมศิรินะคะก็มาช่วยกันรณรงค์ภายใต้คำขวัญทั่วถึงเท่าเทียมคือสิทธิมนุษยชนเน้นสร้างความรู้ให้กับประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงให้รักเดียวใจเดียวรู้จักป้องกันในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ให้ผู้ติดเชื้อเข้าถึงยาต้านไวรัสอย่างทั่วถึงภายในปีนี้นะคะแล้วก็ส่วนเมื่อเช้านี้นะคะทั้งคู่ค่ะก็ได้ไปร่วมรณรงค์ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ได้พบกับนายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะส่วนในวันนี้นะคะที่สำนักงาน อาสากาชาดถนนราชดำริก็จะมีกิจกรรมด้วยนะคะงานเทียนสองใจวันเอดส์โลกหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสองจนถึงเวลาหกโมงเย็นนะคะก็ไปหาความรู้นะคะใครที่สงสัยนะคะ
ครับ ครับเรียกว่าเรารณรงค์กันมาตลอดนะครับแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จำนวนผู้ป่วยเอดส์ไม่ได้ลดลงเลยนะครับต้องระมัดระวังกัน
ใช่ อืม
โตแต่ตัวเพราะนานวันแดนวรเวชก็ยิ่งดูดี โดยเฉพาะภาพลักษณ์ความเป็นตัวของตัวเองและความประพฤติที่ดีเยี่ยม ล่าสุดได้รับคัดเลือกให้เป็น Presenter วันเอดส์โลกหนึ่งธันวาคม แหม อย่างนี้ถ้าจะทำเจ้าชู้ เอ้ย ขยันโปรยเสน่ห์ไม่ได้แล้วพฤติที่ดีแล้ว Presenter วันเอดส์โลกคนล่าสุดยังใจดีใจดี เตรียมเอาบัตรคอนเสิร์ต Honda Present My Blue World Concert มาแจกจ่ายให้แฟนๆไปสนุกกันด้วย อยากเห็นความอลังการของคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของแดน ก็ต้องนั่งเฝ้ารายการสีสันบันเทิงสดทุกวันนะคะ